สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้นะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของการพัฒนา skill กันดีกว่า เพราะว่าเราเริ่มเห็นภาพแล้วว่าจาก skill ที่เรามีเนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจได้ยังไงนะครับ จาก อ่า อี พี ก่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยว recap นิดนึงก็คือ เริ่มแรกนะครับ เราลองหาดูก่อนว่าเราชอบอะไร อยากทำอะไร หรือเคยทำอะไรได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เคยทำตั้งแต่สมัยเรียนสมัยมหาลัยอะไรเงี้ย ลองนึกดูนะครับว่าเราทำอะไรบ้าง ลอง list list มาเขียนมาเป็นข้อๆนะครับ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าในตัวเราเนี่ยมี skill อะไรบ้างที่น่าจะพัฒนาได้นะครับ เอา skill เหล่านี้ลองไป search หาในตลาดดูนะครับว่า skill ไหนมันเป็นที่ต้องการ หลังจากนั้นนะครับก็ ลองศึกษาตลาดให้มากขึ้นนะครับ ระบุเฉพาะเจาะจงกลุ่มลูกค้าของเราให้ดีนะครับ ให้ได้นะครับ ว่าตลาดที่เรามีเนี่ยมีกลุ่มลูกค้ากี่กลุ่มอะไรบ้าง แล้วกลุ่มไหนมันตรงกับจริตเราตรงกับ niche ที่เรามีนะครับ ก็ narrow down ไปนะครับ ศึกษาเขาให้ละเอียดมากขึ้น และนำเสนอหรือพัฒนา skill ให้ไปให้ล้อไปกับกลุ่มกลุ่มนั้นนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถสร้าง offer ได้ตรงกลุ่มนั้นมากขึ้นนะครับ ก็ สรุป concept ประมาณนี้ ทีนี้ เชื่อว่าทุกคนน่าจะพอ ถ้าลองไปนั่ง list skill ของตัวเองน่าจะพอเห็นแล้วนะว่าตัวเองเนี่ยมี skill อะไรบ้าง ผมก็ลองไป list มาบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้โชว์ตอนนี้ อาจจะโชว์ใน อี พี ถัดไป แต่ว่าผมไปเจอคลิป คลิปเดิมนะครับ เป็นโมดูลเป็นโมดูลถัดไปของของของคุณมิกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นวิธีในการสร้าง skill ถ้าเรามี skill แล้ว แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมายังไง ให้มันสามารถนำไปใช้หารายได้ได้ ไปใช้ในการสร้างผลงานสร้างโปรเจกต์ต่างๆได้นะครับ ซึ่ง วิธีแรกนะครับก็คือง่ายๆครับ ถ้าเรามี skill เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คนต้องทุกคนต้องไปลอง list skill ดูก่อนนะครับว่าตัวเองมีอะไรบ้าง แล้วเลือกมาเลยนะครับว่าจะทำอะไรสักอันหนึ่ง อย่างแรกนะครับ ลองเรียนหาที่เรียนนะครับ พัฒนา skill ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เก่ง หรือยังไม่เชี่ยวชาญ หรือมันยังไม่เพียงพอที่จะไปหาเงินหรือสร้างรายได้ได้นะครับ ลองเรียนรู้ดูก่อน พัฒนา skill ดูก่อนนะครับ วิธีการเรียนรู้ก็ดูจาก YouTube นะครับ หรือศึกษาตามโซเชียลมีเดียนะครับ คือคุณมิกเขาแนะนำว่าจริงๆมันไม่ต้องซับซ้อนไปซื้อคอร์สราคาแพงอะไรนะครับ จริงๆใน YouTube ถ้าถ้า skill คุณมันไม่ได้เฉพาะทางจ๋าๆอย่างเงี้ย ผมมองว่า คิดเหมือนคุณมิกก็คือมันน่าจะมีครบทุกอย่างแล้วนะใน YouTube น่าจะมีหมดทั้งของคลิปของประเทศของภาษาไทยคลิปของต่างประเทศอย่างเงี้ย ลองศึกษาดูดีๆ ผมเชื่อว่ามีเกือบหมดแน่ๆนะครับ หรือถ้ามันไม่มีจริงๆเนี่ยลองไปหาคอร์สออนไลน์ที่ราคาไม่แพงใน Udemy อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ซึ่งราคาก็หลักร้อย อาจจะมีแตะพันบ้างในบาง คลิปนะครับ ในบางคอร์สนะครับ ซึ่งแต่ส่วนใหญ่อะหรือหลักร้อยลองหาช่วงที่เขาลดราคาดูอะผมเห็นหลายครั้งนะครับ ตกอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย เองนะครับ ต่อคอร์ส ก็ ลองไปดูในนั้น แต่เบื้องต้นหาจาก YouTube ก่อน หาจากแหล่งฟรีๆก่อน ไม่น่ายากครับ แล้วก็ step ถัดมานะครับ ลอง set up milestone ของตัวเองนะครับว่า เราจะเริ่มพัฒนา skill ยังไงนะครับ คือ เพราะว่าตอนแรกนะครับ เรายังไม่มี skill ที่สูงพอนะครับ คุณภาพของงานเราก็ยังไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่มีใครมาจ้างคุณหรือจ่ายเงินให้กับคุณหรอก เพราะว่า งานเรายังไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง โฟกัสที่การสร้าง skill ให้แข็งแรงก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการตั้ง milestone นะครับ เพื่อให้สามารถเห็น progress หรือสามารถ track การเจริญเติบโตของพัฒนาการของเราได้นะครับ ซึ่ง ทางที่ดีคือเราควรจะสร้าง step ที่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สูงเกินไป เป็นแทนที่เราจะจะจะกระโดดทีเดียว สิบ ชั้นเนี่ย เราลองซอยมันเป็น ชั้นย่อยๆ ทีละชั้น สอง ชั้นดูก่อน แล้วกำหนด mindset ที่เอ้ย milestone ที่มันไม่ได้ยากเกินไปนัก เช่นสมมุติถ้า เราต้องการเรียนเขียนโปรแกรมอย่างเงี้ย อ่าเราอาจจะเริ่ม จากการทำ ตัวอย่างหรือแบบฝึกหัดง่ายๆก่อนก็ได้ครับ สัก สิบ ข้อแล้วก็เขียนไปเป็น mindset ทำเสร็จแล้วก็เลยอย่าลืมให้ reward กับตัวเองให้รางวัลกับตัวเองด้วย เพื่อจูงใจให้เราสามารถเรียนมันได้อย่างราบรื่นไปจนจบนะครับ ก็ มันทำให้เรา cheer up ตัวเองแหละให้สามารถพัฒนา skill แล้วก็เรียนรู้ต่อไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ต่อมานะครับลองเมื่อเรามี skill ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ต้องเรียนจนจบทุกอย่างนะครับ ประมาณหนึ่งเราลองนั่งนึกดูนะครับว่าตอนนี้ skill ที่เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ หัวข้อเนี้ย มันลองมันสามารถสร้างเป็นโปรเจกต์หรือชิ้นงานอะไรออกมาได้บ้างแล้วนะครับ ก็ลองนึกดูหรือจริงๆ ลองไปหาโจทย์ดูได้นะครับ ใน ใน community ต่างๆนะครับ ว่า skill ที่เรามีเนี่ยมันสามารถสร้างโจทย์หรือแก้ปัญหาอะไรได้ ลองหยิบ skill นั้นนะครับ เอ่อ ที่เรามีอยู่เนี่ยนะมาสร้างมาแก้ปัญหามาสร้างโปรเจกต์ดูนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้สะสม ผลงานที่เราสามารถสร้างได้เนี่ยมันกลายเป็น portfolio ชั้นดีเลยนะครับ ในการที่เราสามารถนำไปเสนอหรือก็หรือไม่ก็นำไป แสดงให้กับผู้จ้างของเราหรือลูกค้าของเราดูได้นะครับ ทีนี้ลองหยิบผลงานของเราบางส่วนที่คิดว่าเจ๋งๆนะครับ ลองเอาไปให้คนที่เขาไม่ bias กับเราวิเคราะห์หรือช่วย feedback เราดูนะครับ อาจจะเป็น อาจารย์หรือเป็นหัวหน้างานก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราสนิทหรือเรามั่นใจว่าเขาสามารถ get feedback เราได้ ตรงไปตรงมานะครับ จริงๆก็อาจจะให้เพื่อนก็ได้นะครับ บางเพื่อนบางกลุ่มที่เขาเพื่อนที่เขาที่เรารู้ว่ามันพูดตรงๆกับเราได้อะไรเงี้ยลองเอาไปให้เขาดู เพื่อที่เราจะได้ บางครั้งเรา เราเรียนอย่างเดียวเราจะไม่เห็นภาพนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยมัน เอ่อมันแก้ pain point อะไรให้กับลูกค้าได้หรือเปล่า หรือจริงๆที่มันทำมันก็ยังไม่ได้ดีมากขนาดที่คนจะยอมจ่ายเงิน ดังนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่จะมา feedback เราเนี่ย กลุ่มเนี้ยจะเป็นตัวอย่างลูกค้าที่ดีมากนะครับ ว่าบริการหรือ service ที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วหรือยัง หรือมันยังขาดอะไรอยู่ เราลองเรียนรู้จากจุดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราจะเริ่มมีพัฒนา skill ทั้งเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็เรื่องของการทำโปรเจกต์ได้มากขึ้น ซึ่งทางคุณมิกเขาก็แนะนำนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะเรียนมากี่คอร์สก็ตามนะลองลองไปรับงานจากลูกค้าจริงๆ หรือ feedback จากเอ่อ user จริงๆดูเนี่ย อันนี้ได้เรียนรู้มากกว่าการไปนั่งเรียนเป็นคอร์สๆอีกนะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ การที่เราเอาโจทย์จริงๆมาใช้งานมาลองทำมาลองแก้เลย มันอาจจะดีสักกว่าเราไปนั่งเรียนเป็นคอร์สๆเป็นเดือนๆนะครับ หยิบโจทย์มาเลยดีกว่า แล้วก็ลุยกับมัน ติดตรงไหน เอ่อ เอ่อ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ย เราค่อยไป เปิดหาหรือไป search หาข้อมูลมาแก้ปัญหาเป็น เป็น เอ่อ เป็น เป็นจุดๆไปก็ได้นะครับ มันก็ไม่จำเป็นจะต้อง เรียนให้มันจนครบก่อน เพราะผมมองว่าบางครั้งมันเสียเวลาแล้วบางทีเราไม่รู้ด้วยว่าที่เราเรียนเนี่ย skill ต่างๆที่มันได้มา มัน มันเอาไปใช้จริงๆในงานด้วยหรือเปล่า หรือบางครั้งเราเรียนฟรี มันไม่มีใครมาใช้ไอ้ส่วนเนี้ยก็เป็นได้นะครับ ก็ ลองดูนะครับว่าสามารถหยิบโปรเจกต์สร้างโปรเจกต์อะไรได้บ้างนะครับ จากการที่เราเรียนรู้ไประหว่างทางเนาะ โอเค ถัดมานะครับ พอ พอเราเริ่มมั่นใจแล้วเราสร้างโปรเจกต์มาพอสมควร เราลองลงตลาดเลยนะครับ ลองเอา เอาพอร์ตที่เรามีที่เราเป็นโปรเจกต์ต่างๆ ลองสร้างพอร์ตไปลงในฟรีในลงลงในฟรีแลนซ์แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เพื่อจะได้ เอ่อเรียนรู้จากสนามจริงสักทีนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เราเข้าไปสู่สนามจริงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้รับโจทย์จริงๆ เคสการใช้งานจริงๆนะครับ จากลูกค้าจริงๆ ที่เขา เสียเงินยอมจ่ายเงิน แล้วก็พร้อมจะด่าคุณเสมอนะครับ ถ้าเกิดคุณทำได้ไม่ตรงตามความต้องการเขานะครับ เราก็เลย มันทำให้เราได้พบค้นพบนะครับว่า skill อะไรที่มันจำเป็นจริงๆกับโลกความเป็นจริง แล้วก็ skill อะไร ที่มันไม่จำเป็นต้องมี เราจะได้ไม่ต้องไปงมหาเอง หรือไป นั่งเสียเวลากับการหา พัฒนา skill บางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์ หรือมันไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับ ลงตลาดจริงๆให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ โอเค แล้วก็ ทางที่ดีนะครับ ถ้าเราสร้าง personal branding ด้วยจะดีมาก ก็คือสร้างโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับงานเรา เอางานเราไปโพสต์นะครับ แทนที่เราจะโพสต์แค่เรื่องชีวิตประจำวันส่วนตัวลองเอางานที่ตัวเองทำไปโพสต์ไปโพสต์ดูเพื่อ จะให้คน หรือลูกค้าที่มีโอกาสเข้ามาเห็นเนี่ยได้ ได้เป็นผลงานเรามันจะได้มองเห็นถูกมองเห็นมากขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นผลดีกับตัวเราด้วยนะครับ รวมถึง การสร้างธุรกิจในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ ซึ่งผมก็ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ที่เพื่อนที่เขา ที่เขาเอางานตัวเองมามา present นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเกิด เออเราลองเอางานที่เรามี เอางานที่เราเคยทำ ที่เรา skill ที่เรามีเนี่ยลองมาโพสต์ดู ดีไม่ดีเราอาจจะได้ลูกค้าเพิ่มจากโซเชียลมีเดียที่เรามี ก็ได้นะครับ แทนที่เราจะโพสต์จาก คาเฟ่หรือร้านอาหารลองเปลี่ยนเป็นโพสต์เนื้องานหรือ skill ที่เรามีดูบ้าง ดีไม่ดีก็อาจจะได้เงินหรือได้รายได้จากตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ tracking นะครับก็คือ เราควรมีระบบ tracking นะในการทำงานหรือในการพัฒนา skill ต่างๆนะครับ ก็ลองไปหา tool ต่างๆดูได้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่ว่าคนชอบอะไรเนาะ ส่วนผมเนี่ยก็ เอ่อ ถนัดใช้ Excel นะครับถนัดใช้ Google Sheet ก็จะใช้ไอ้ตัวนั้นซะมากกว่า แล้วก็ Join Community อันนี้สำคัญมากครับผมรู้สึกว่าอันนี้โคตรดีนะครับ ก็คือ Join Community ใน skill หรือในลักษณะงานที่เรามีความเกี่ยวข้องนะครับ เช่นถ้าสมมุติเราเป็นโปรแกรมเมอร์เราก็ควรไป join พวก community ต่างๆ ที่เกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์เนาะอืม การ join community อ่ะประโยชน์ของมันก็คือเราจะได้อัปเดตข่าวสารนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นงานคนอื่นด้วย เห็นลูกค้าด้วยบางทีลูกค้าเขาก็มาโพสต์ในกลุ่มเพื่อจะหาคนไปทำงานให้เขาก็มีนะครับ หรือดูเทรนด์ต่างๆ ที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปเนาะเพื่อที่เราจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะได้ไม่ตกเทรนด์เนาะอืม แล้วก็ควรมีโฟกัสนะครับ ทุกๆ สัปดาห์เป็น deep work นะครับ ไม่ไม่ใช่มี deep work ทุกๆ วันนะครับ ขอสัก สองถึงห้า ชั่วโมง ซึ่งผมมองว่าถ้าเราตั้งใจจะทำงานเนี่ย ก็พยายามจัดสรรเวลามานิดนึง อาจจะเป็นช่วงเช้าตื่นเร็ว จากเดิมอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อมาทำงานของเราเอง ก็อาจจะทำให้ เราสามารถพัฒนา skill ได้เร็ว แล้วก็ สามารถหารายได้ได้ ในที่สุดนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับในการสร้าง หรือพัฒนาสร้างและพัฒนาทักษะของเรานะครับ จากที่เราลองเลือกมาดูแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าน่าจะเป็น อี พี ที่ผมเริ่ม action แล้วว่าเราจะเริ่มทำ จากจุดไหนอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวมาติดตามดู กันอีกทีนะครับว่า ผมจะหยิบ skill อะไรที่ตัวเองมีมาใช้งาน แล้วก็ จะลองฝึกมันดูนะครับ พร้อมๆกับทุกคนเลยสำหรับใครที่อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวหรืออยากจะหารายได้ก็ ลอง มาทำด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไร ก็รู้สึกว่าแค่อยากจะ เก็บบันทึกการเดินทางของตัวเองเอาไว้เพื่อ เพื่อที่จะได้เห็นพัฒนาการรวมถึง เผื่อใครคนอื่นอยากจะมาดูนะครับ แล้วก็อยากจะ เอาแนวทางนี้ไปปรับใช้เป็น แนวทางของตัวเองก็ยินดีนะครับ ก็เผื่อ คลิปแบบนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใน อี พี ถัดไป